ไปรับชมพร้อมกันนะทุกคนว่าเราสิจ่ายเงิน500บาทนี้ได้บ่เอาเงินบาทบ่หานี่
มักแตงโล5,000วะ จำโล10,000เนาะ สบายด
สบายดี
ี
สบายดีกันเมื่อทุกคนเด้อ
สบายดีกันเมื่อทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง
น้องแฝด
บอม
อยู่ <laughs>
นั่นมื้อนี้เราก็มาเปลี่ยนบรรยากาศเนาะทุกคนมาเปิดคลิปอยู่ที่ส้นขัวเนาะทุกคนเพราะว่า
แม่น สวนครัวน้ำสาร
แม่นเฮาสิมาเบิ่งน้ำสารพร้อมเนาะว่าน้ำสารขึ้นบ่เพราะว่าเมื่อคืนนี้ฝนตกหนักเนาะอยู่เนาะ
แม่นแต่มื้อนี้น้องบอมกับน้องยูก็มีคลิปพิเศษเนาะทุกคน
นี่
ที่หลายๆคนอยากให้เฮาสองคนได้เฮ็ดเนาะมื้อนี้เฮาก็มีโอกาสได้เฮ็ดแล้วเนาะนี่คืออะไรทุกคนนี่
เงินเป็นเงินบาทเฮาสองคนสิพากันไปซื้อเครื่องอยู่ตลาดนะทุกคน
คืออะไรเงินบาทนี่เนาะ แม่นโดยที่ใช้เงิน500บาทไปซื้อเครื่องในชนบทที่ตลาดลองสารเนาะว่าสิได้บ่เพราะว่าน้องยูน้องบอมก็บ่เคยได้ซื้อจักเทื่อเนาะบ่
แม่น แม่น
บ่เคยจ่ายบ่เคยแม่น
บ่เคยได้ใช้จ่ายเงินบาทจักเทื่อ
บ่เคยได้ใช้จ่ายเงินบาทจักเทื่อเนื่องจากว่าอยู่เขตของเราเป็นเขตชนบท
เป็นเขตชนบทก็เลยว่าเฮ็ดให้แบบว่า
แม่น
อันบ่ค่อยได้จ่ายเงินบาทนะทุกคนเพราะว่าส่วนหลายก็บางคนก็สิ
จะเรียกบ่
ว่าเพิ่นบ่ถามเนาะ บางคนก็สิเข้าใจเนาะบางคนก็สิเห็นคลิปหลายๆคนเฮ็ดไปบางคนก็หยังเนาะ
แม่น
เพิ่นบอกว่า เอาเงินบาทไปใช้จ่ายหันจะมีคนซื้อบ่หั่นนะหลายคนก็เฮ็ดไปละบัดนี้น้องแฝดสิลองมาเฮ็ดเบิ่งว่าเฮาสิไปซื้ออันนี้เฮาสิไปซื้ออาหารกันกินเนาะอยู่เนาะแล้วเพิ่นสิเอาบ่แม่ค้าหันสิลองไปจ่ายตลาดเบิ่งเนาะ โดยงบคือ 500กีบ 500 บาท500 กีบ
ไปจ่าย โดยงบแม่น 500บาท 500 กีบ500บาทเดี๋ยวเราก็สิไปถามก่อนเนาะว่าอัตราแลกเงินอยู่ที่ลองสารเดี๋ยวนี้ขึ้นฮอดใดแล้วใบ500บาทนี่สิได้ราคาเงินกีบเท่าใดเนาะเดี๋ยวเราก็สิเอาไปตีราคานำที่ผู้ที่เราจะซื้อนำเนาะเดี๋ยวไปรับชมพร้อมกันนะทุกคนว่าเราสิจ่ายเงิน500บาทนี่ได้บ่
แม่น
ไป โอเคเนาะทุกคนตอนนี้น้องบอมกับน้องยูก็มาฮอดตลาดแล้วเนาะ
แม่นนี่
สู่เงิน
คือเงิน500เนาะเฮาสิมาซื้อเฮาสิลองมาซื้อหยังอยู่
บ่ฮู้เนาะทุกคนลองไปเบิ่งเนาะ
นะ
<laughs> เป็นครั้งแรกเนาะทุกคน
เดี๋ยวให้เพิ่นซื้อเบิ่ง
ที่เราสิได้ใช้เงินบาทจ่ายในตลาดเนาะตลาดลองซานลองเราสิมาเบิ่งตุกกุ้งทะเลอยู่ที่
ตัวกุ้งนี่
ลองซานมีแล้วเนาะ
มีอยู่อ่ะ
ยังมียังเหลือแต่ซ้ำเนี่ยโล 85,000
เออ กุ้งโล 85อันนี้แม่นหยัง
เบิ่งตัวนั้นดิอันนั้นแม่นเด้อ
หนวดหมึกยักษ์
แล้วไอ้นี่ดิ
ปลาหมึกน้อยเหลือ
ปลาหมึกน้อย
น้อยเดียว
น้อย เอาเด้อ
เอาเลยอันปลาหมึกอันนี้โลเท่าใด
โล85,000จ้ะ
อันนี้ก็85
เดี๋ยววันนั้นจึงถามไอพีตุบนะ
เอาตุกก่อน
เฮาสิเอากุ้งนี่
ตุก
น้องบอน้องยูสิซื้อกุ้งเนาะทุกคนเพื่อสิไปกิน
แม่น อยู่นี่ ตัวน้อยเนาะ
เนาะตัวน้อยเนาะ
อันนี้ดีเนาะ
ลองเจาะดูไหมถามเพิ่นดูไหม
อันนี้เจาะถุงได้บ่
เออพอเลยแม่จะนั่งไม่ใคร
ได้ ตัวนั้นแม่ไข่
จัด
ซื้อแล้วก่อนจึงเอาให้เพิ่นคันเพิ่นว่าจังใดก็แล้วเฮาจึงฮู้ตัวใหญ่เนาะตัวนี้เนาะ ตัวนี้จะตัวใหญ่หน่อยนึงเนาะแต่ว่า
ก็ตัวบักใหญ่ๆ
ตัดหัวแล้วหน่อยนึง
ไปปีงว่ะไปเสร็จ
ไปปิ้งเอามันจึงแซ่บอยู่ที่ลองซานมีแล้วเนาะทุกคนตัวกุ้ง อ่ะ
โลนึง85,000
โลนึง85,000เกือบอยู่200เนาะต่อโล ประมาณนั่นแหละ
อ้าว
อีกแต่5,000ดิ เดี๋ยวนี้เงินบาทก็ขึ้นละอีกเวลา โลนึงต่อ200บาทเนาะทุกคน ไอปลาหมึกอันนี้ก็คือกันโลนึงต่อ200บาทแล้วไอ้นี่หัน ตัว150บาทเนาะโลร้อย
อยากเนาก่อน
โลต่อ เห็นว่า
ดิ เป็นติ
เราเอาน้อยนึงก่อนก็ได้ เลือกเอาดีๆเราบ่เอาบ่ฟ้าวเอาหลายมื้อนี้ มื้อหน้าจึงเอาหลายบ่ เพราะว่ามันยากมืดแล้วเนาะน้องบอกกับน้องยูบ่ฮู้ว่าเพิ่นเอามา
เดี๋ยวมันขาดครึ่ง
มันยากนั่นละ เลือกเอาตัวที่อันดีๆหั่น ตอนนี้เราก็
ใช่
สิสร้างเบิ่งเนาะทุกคน หลังจากนั้น
นี่โลนึง
พอดีโลนึงวะโลนึงเอาโลนึงเลยซะ
เอาโลนึง
มื้อหน้าเรายังเอาแต่8ขีดดิ เพื่อไอพี่กิน2ขีด <laughs> เพิ่มมาคนนึงก็ต้องกิน2 ขีด
ปลาหมึกเฮาซื้อตัวกุ้ง
แม่น
โลนึงอะคน
เราจะซื้อตัวกุ้งโลนึงเนาะ ไปแล้วซิวไปอีกแล้วเมนูหนึ่ง
โล85ว่ะ
เลย
อันเจ้าเอาเงินบาทบ่
ตอนนี้เรายังไม่อยากแลกเงินบาท
โอ้
ไม่มีอ่ะ
ฮะ
มีแต่เงินบาทอ่ะ อยาก
เอาจ่ายก่อนแม่
เงินบาทอยู่นำมึง
มัน อันเนี้ยนะมันจะไปประหยัด
มี โล500
มันได้มันเบิ่งเลข
500
เจ้าไล่เลท500
เงินบาท คือ330,330
330วะ
อืม
330
แสน
ฮับเนาะทุกคนฮับ
ตกลงว่าร้านนี้รับเงินบาทไทยเป็นร้านแรกนะทุกคน
ทอน80 3 4 3 4 5 6 80,000
ตกลงเงินบาทที่500คนรับไปแล้วนะคะ1คน
ใจเด้อ
ใจ
ขอบใจเด้อไปตอนนี้เราก็ได้เมนูไป1อย่างเนาะคือกุ้ง
แม่นเป็นร้านแรกเนาะทุกคนที่แบบว่าน้องแฝดมาซื้อแล้วเพิ่นเอาเงินบาทเนาะเพราะว่าแต่ละร้านเพิ่นก็บ่ค่อยได้เอาเงินบาทจะเป็นร้านใหญ่ๆแบบร้านที่เพิ่นแบบเป็นร้านใหญ่ๆขายแบบของแพงๆเนาะเพิ่นจึงได้รับได้เอาเงินบาทเนาะถ้าเป็นแบบร้านขายผักขายหมี่นี่แบบมัดละ1,000
ขาย
2,000นี่เพิ่นจะบ่รับเงินบาทคุณ
เพราะว่า
ลองไปถามเบิ่งบ่
ลองไปถามเบิ่ง ตอนนี้เราเข้ามาในตลาดมาเลาะเบิ่ง ลองเบิ่ง มาเท่าไหร่อันนี้
2,000
เอาวะเอาอันเดียวเอาอันนั้นมาเอาอันนี้
คือกันติเอาตัวน้อยๆเนาะ
เอาเงินบาทบ่หานี่
ร้านนี้บ่เอาเงินบาท ขอบใจ มักแตงโล5,000วะ3โล10,000เนาะ
30,000 เด็กก็ได้
<laughs> 3โล10,000 3โล
ต่อเด็กต่อกระทั่งเด็ก
เอาจักโลอยู่
เอาโลนึงก็พอแล้วแหละเอาไปกลับดูสิ
มาขายผู้เดียววะ สามสองคนไปใส่
นอนละ
มาแต่บ้านไหนนี่
อยู่เว้น
ฮะ
มาแต่เวียง อ๋อ
เออ
ตั้งมาขายมักแตงอยู่ลองซานวะ
เอามากน้อยเลยเออ หน่วยนั้นเป็นเดี๋ยวบอมหน่วยน้อยยาวฮะ เออ
<laughs> งามข้างนอกแต่ข้างในมันเป็นอย่างนั้น
มันไม่เลือกอันหน่วยแก้เรื่องแห่งเรื่องวะ
เรื่องมัน อ่อนๆนะ
เออเอา ตอนนี้เราสิมาซื้อมักแตงเนาะ หลังจากที่เราจ่าย500งบเรา500บาทมาซื้อเครื่องในตลาดเนาะเราก็สามารถจ่ายไปแล้วปิ้วไป
มักนี่บ่ นั่นมันเนาะบ่แก่เนาะ
เพิ่นเอาหาทำอิฐเลย
ตรงที่แก่
เอาตัวอ่อนๆเด้ นั่นแหละแล้วบัดนี้เราก็สิได้จ่ายแต่เงินกีบเนาะเพราะว่าเราแตกเงินบาทไปแล้ว
Này nó lại mong cha này cho thì tôi.
จริงเหรอเออ
ได้โลละติบอม
หยัง
ลองผ่าที่ได้หรอ
เดบอมอยู่ไหนฮะเดบอม
มากเลย
อยู่ไหนฮะนะในฮะนะในเอามักใหญ่ออก ผมลงไปอีกนี่เห็นบอกมาก
กินง่ายอย่างๆสิเนาะ
มึงเพิ่นเลือกไหมบอมมึงเพิ่นเลือกไหมเตรียมท่งเลยบอม พอดีว่า บ่มีอันเดอร์กายเลยกันเลยเนาะ
โอเคเนาะทุกคนตอนนี้เราก็มาฮอดเหือนแล้วเนาะหลังจากที่เราเอาเงินบาท500บาทไปซื้อของอยู่ที่ตลาดชนบทลาวเนาะเป็นฮ้านแรกที่เพิ่นเอาเงินบาทนะทุกคนเพราะว่าเราไปซื้อทำอิฐเราไปซื้อกุ้งเลยเนาะอยู่เนาะ
แม่นไปซื้อกุ้ง
เราได้ซื้อกุ้งนะทุกคน
โลนึงเนาะทุกคน
โลหนึ่ง
มันโปดนี่ดิบอมสะโพกเลยมันจึงโปดนี่
น้ำ
โลนึงเนาะประมาณ60 85บาท85,000ถือเงินบาทอยู่200เนาะทุกคน
85,000ถือเงิน
ก็สิได้อยู่ประมาณนี้เนาะเพราะว่าบอมกับยูเอาเงินบาทโต500เอาเงินบาทที่500บาทหันไปซื้อมันไปซื้อกุ้งเนาะเพิ่นว่าทำอิดเพิ่นท่านก็บ่เอาเนาะ
แม่น ทำอิฐเพิ่น แม่นแล้วเพิ่นว่าอันเบิ่งก่อนบางเทื่อก็สิเอาเพิ่นแล้วว่าสิเนาะแล้วเพิ่นก็ลองไปเบิ่งเรทที่ธนาคารก็ถูกเรทอยู่ที่ธนาคารแม่น303,330นะทุกคนเพิ่นก็เลยว่าเออเอาเพิ่นว่าสิเนาะก็เลยว่าเอาแล้วเพิ่นก็เลยเอา500บาทน้องผมแล้วมักว่าแต่ละ500กีบ
500บาทหลังจากนั้นเราก็ไปซื้อผักเนาะ
<laughs> แม่น
ส่วนหลายจะเป็นห้างที่แบบ
ขาย
ฮับ
ขายของแพงแบบนี้
ขายของแบบอาหารอันอื่นแบบนี้เนาะทุกคนเพื่อจะฮับเอาเงินบาทและสมมุติว่าเป็นห้างแบบนี้เนาะขายมักไม้ขายผักขายมักแตง
แม่น
เพิ่นบ่เอาเลยเนาะเพิ่นไป
เฮาลองถามมึงเนาะ
เฮาไปถามเบิ่งว่าเอาบ่เพิ่นว่าเพิ่นบ่เอาเนาะเพราะว่าอีกอย่างเงินบาทก็เป็นเงินที่แพงแล้วเพิ่นก็บ่
เพิ่นบางฮ้านเพิ่นบ่
เพิ่น บางห้างขายเครื่องย่อยแบบนี้ได้ประมาณมื้อนึง50 60แต่เพิ่นสิบ่มีเงินทอนอันไปทอนมื้อหน้าเพิ่นก็เลยว่าบ่อยากรับแด่อีกอย่าง
แม่น แม่น
มันแตกยากเนาะทุกคน
บางฮ้านเพิ่นก็บ่ฮู้แบบเรทอันของเงินบาทนะเพิ่นก็บ่สามารถรับได้เนาะแบบบางฮ้านแบบฮ้านขายมักแตงฮ้านขายผักแบบนี้เพิ่นก็บ่สามารถรับเงินบาทได้เพิ่นว่าเนาะเพิ่นแบบเพิ่นบ่ฮู้เรทของเงินบาทเพราะว่าเงินบาทขึ้นมือขึ้นมือลงมือขึ้นมือลงเพิ่นก็เลยว่าบ่ฮู้เรทเท่าใดเนาะก็เลยว่าเป็นเรทบ่ปกติเพิ่นก็เลยว่าบ่เอานะทุกคน
นี่แหละแล้ววันนี้บอมกับยูก็ได้ไปทำตามที่ทุกคนห้องขอมาเนาะอยากให้บอมกับยูใช้เงินบาทไปซื้อของในชนบทลาวเนาะอันจะเป็นชนบทที่สุดเลยเนาะทุกคนที่ว่าบ่เป็นกับกัดอาจว่าเป็นเนาะสำหรับบอมกับยูว่ามันยังบ่แม่นเขตในเมืองโทเนาะ แล้วเราก็ไปซื้อมีผัก
เฮาก็ได้ หอมป้อม
หอมป้อมแล้วก็
ผักฝรั่ง
มัก ผักฝรั่งว่ะ
ใบใบผักใบซีฝรั่ง
แล้วก็ เดี๋ยวเอาไปแล้วก็มักแตงเนาะมักแตงโลนึงแล้วก็มัก
อ้าว มักแดงโลหนึ่ง3 โล 10,000ได้บ่
นางคิดเดินได้ทุกคนนางคิดเดินได้แม่ค้าไปต่อลูกค้า แล้วก็คนอื่นนะทุกคนเขาสิต่อไปว่า3 โล 30ได้บ่เฮ้ยแม่ลูกค้างงเนาะนางบอก3 โล 10,000ได้บ่เฮ้อ ลูกค้าเขาก็ตอบได้บัดเดียวเลยบ่ได้
เอาได้มักแตงได้หอมได้มักไม้ได้กุ้งเนาะทุกคน
ให้มากไม่เนาะ แม่นเขาก็เลยว่ามืดเงิน500หันเกือบมืดเนาะทุกคนใส่งบ500อีกเหลือประมาณ20,000กีบ
อืม
<laughs> ว่าสิเอามืดแล้วเนาะไปเติมน้ำมันก็อีกอยู่ประมาณ5,000กีบ
โอเคเนาะทุกคนบอมกับยูก็ได้ไปตลาดมาที่ร้อยก็ลองไปเฮ็ดมาเป็นแบบทุกคนที่ทุกคนขอเนาะกับบางห้านกับเอาตามที่เฮาไปสัมภาษณ์แล้วก็ไปถ่ายมาเนาะทุกคนเป็นห้านที่เอาแล้วก็ห้านที่บ่เอาเฮาสองคนก็สิขอบใจหลายๆเด้อแบบคอยให้กำลังใจคอยบอกคอย บอกคอนเทนต์แนวนั้นแนวนี้ของอันบอกน้องแฝดบอมยูเนาะก็ขอบใจหลายๆเด้อที่แบบว่า
ใจหลายๆเด้
ถ้าใครอยากรู้อย่างอยากให้น้องบอมกับน้องยูเฮ็ดคลิปอย่างก็สามารถคอมเมนต์ได้เนาะเดี๋ยวบอมกับยูก็สิไปเฮ็ดให้
อ สิไปเฮ็ดให้ตามคำขอเนาะแล้วก็ทุกคนรอติดตามมึงเนาะว่าเฮาซื้อกุ้งมาเฮ็ดหยังเนาะน้องบอมกับน้องยูยังบ่บอกทุกคนเนาะว่าเฮาสิซื้อกุ้งมาเฮ็ดหยังกะก่อนอื่นก็ขอบใจเมื่อทุกๆคนที่ให้กำลังใจบอมกับยูมาโดยตลอดเนาะตอนนี้เฮาก็สิไปแต่งอาหารกินก่อนเนาะ
แมงวัน
<laughs> ตอนนี้เฮาสิไปแต่งอาหารกินก่อนเนาะทุกคนเพราะว่าน้องบอมกับน้องยูก็ได้ซื้อกุ้งมาทำเมนูอาหารตอนสวยเนาะรอติดตาม
แหม รอ รอชมคลิปหน้าเด้อทุกคนสำหรับคลิปนี้บอมกับยูก็สิขอลาไปก่อนก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องบอมกับน้องยูให้คลิปต่อไปเด้อ
สำหรับคลิปนี้สิขอสองคนสิขอลาทุกคนไปก่อนเด้อบ๊ายบาย
บ๊ายบาย